ความเข้าใจผิดของนิติบุคคลที่ทำให้เป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ เพิ่งเปิดธุรกิจใหม่ๆแล้วคุณจะต้องไปทำในรูปของนิติบุคคลเพราะถ้าเราไม่มีความรู้กับมันเลยอะค่ะคุณจะต้องรู้เรื่องของการทำบิลการสร้างค่าใช้จ่ายการมีค่าใช้จ่ายในแบบที่สรรพากรยอมรับพอคุณไม่รู้ในเรื่องของการที่จะเอาค่าใช้จ่ายที่เรามีเนี่ย มาทำปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็เหมือนว่าเราเองวันนี้เราทิ้งเงินไปโดยที่เรายังไม่รู้เลยเวลาที่เราจดอะค่ะในการจดบริษัทคุณก็ต้องมาวางแผนมาก่อนที่คุณจะเป็นนิติบุคคลหลักนะคะในการวางแผนของคุณ คุณต้องดูในเรื่องของรายได้เวลาคุณจดนิติบุคคลนะคุณอย่าไปเริ่มตุ้มๆนะเพราะว่าคุณต้องมาดูว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นบุคคลคุณเสียภาษีเท่าไหร่ก่อนพอคุณเสียภาษีเท่าไหร่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในอัตราภาษีที่คุณต้องเสียให้สรรพากรคืออย่างนี้เวลาเป็นบุคคลมันจะมีรายได้ทั้งปีของยูนะเว้ยมาหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วรายได้ทั้งปีของคุณนะมันก็ต้องดูว่าวันนี้รายได้ของคุณมาจากอะไรซึ่งมันมีทั้งหมด8ประเภทถูกไหมคะแต่เวลาคุณทำธุรกิจในรูปของบุคคลคุณหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วเหลือเงินเงินได้สุทธิเขาจะภาษากฎหมายมันจะบอกว่าเงินได้สุทธิจริงๆก็เงินที่ยูเหลือเท่าไหร่แล้วมันอยู่ในอัตราที่ต้องเสียภาษีให้กับสรรพากรเท่าไหร่ นี่คือตัวกำหนดว่าอ๋อถ้าวันนี้ หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนจากรายได้ของยูทั้งหมดละยูเหลือเงินได้แค่ 300,000 ไอ้ 300,000 เธอเนี่ยเธอเสียภาษี 5% 7,500 บาทแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนละ5 ล้านค่ะอาจารย์5 ล้านเธอเสียภาษี 30% ไอ้อย่างนี้คุณต้องเสียภาษีถึง 1,265,000 เฮ้ย 30% ถ้าอย่างนั้นนิติบุคคลมันคือทางเลือกที่ทำให้เธอเซฟภาษีมากขึ้นหรือเปล่าเพราะนิติบุคคลเสียภาษีมากสุดเพียงแค่ 20% นั่นคือหลักในการวางแผนภาษีแต่เวลาเราทำธุรกิจในรูปของบุคคลใช่ไหมบางกิจการสามารถเลือกได้ว่าจะเอาค่าใช้จ่ายแบบเหมาหรือแบบจริงคือแบบเหมาก็คือ60พอเฮ้ยแต่ต้นทุนคุณอ่ะ มันมากกว่า60อ่ะถ้าเวอร์ชันไม่มีเอกสารอะไรก็ได้แค่60เท่านั้นน่ะ แต่พอโอเคนะวันเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณเป็นบุคคลคุณเริ่มเสียภาษีมาแล้วที่30 35ขึ้นเอ้ยนิติบุคคลมันก็ 20% นะมากสุดที่ต้องเสียภาษีให้สรรพากรมันก็เป็นหนึ่งทางเลือกของเราเราไม่จำเป็นต้องไปเสียภาษีแพงๆถูกไหมแต่พอคุณมีความรู้ที่ถูกต้องอะค่ะคุณก็สามารถเอาไปช่วยนะคะคนที่คุณรักได้แล้วคุณก็เก็บกำไรไว้ดูแลคนที่คุณรักคุณก็แบ่งส่วนหนึ่งนะคะไปเสียภาษีให้สรรพากรแต่เป็นการเสียภาษีที่คุณเต็มใจที่จะจ่ายไง